พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงนำเมล็ดพันธุ์ต้นยางนาจากจังหวัดเพชรบุรีไปทรงปลูกที่วังไกลกังวลและวังสวนจิตรลดาค่ะเพื่ออนุรักษ์ต้นยางนาและเป็นสถานที่ในการศึกษาพรรณไม้ ในอดีตเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมณวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยรถยนต์พระที่นั่งผ่านจังหวัดเพชรบุรีสองข้างทางจะมีต้นยางนาขนาดใหญ่ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากทรงมีพระราชดำริให้สงวนป่ายางแห่งนี้ไว้เป็นสวนสาธารณะด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แต่ไม่สามารถจัดถวายได้ตามพระราชประสงค์เพราะมีราษฎรทำไร่ทำสวนในบริเวณดังกล่าวเป็นจำนวนมากจึงทรงเปลี่ยนวิธีด้วยการนำเอาเมล็ดยางนาบริเวณนั้นไปเพาะขยายพันธุ์ในกระถางณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลและทรงนำไปปลูกในแปลงทดลองใกล้พระตำหนักเรือนต้นสวนจิตรลดาพร้อมข้าราชบริพารเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2504 จำนวน 1,096 ต้นเพื่อให้เป็นที่ศึกษาพรรณไม้ของนิสิตนักศึกษา นายบรรพตกำไลแก้วอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำรงกล่าวว่ารู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมากที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงนำเมล็ดพันธุ์ต้นยางนาจากตำบลถ้ำรงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีไปปลูกไว้ในวังสวนจิตรลดาทรงสั่งสอนให้เห็นว่าไม้ยางนานี้เป็นไม้ที่มีประโยชน์ควรที่จะอนุรักษ์และปลูกเพิ่มซึ่งตัวเองและชาวตำบลถ้ำรงจะรวบรวมเมล็ดพันธุ์มาขยายและเชิญชวนท้องถิ่นต่างๆช่วยกันปลูกต้นยางนาค่ะ